มาอีกแล้วนี่ มาอยู่แถวนี้บัดนี้ ยังนับไปพุ่นอีกสี่ห้าเลาะ <laughs> สี่ห้าเลาะได้เลย ยั่วคน ยั่วคนขนข้าว ยามใดก็มีแต่ว่าสี่ห้าเลาะ สี่ห้าเลาะ บ่แล้วจักเทื่อ สิเป็นลมได้นี่ เมื่อยนี่ หิวข้าวก็พอหิวข้าว สิบ่ายเลย มันลายจนเหนียว ลายแท้ ลายใช่ไหม นั่นแหละ มันล่มคือกินนี่นะ ปึ๊บ แม่นได้ หล่นไปละ เหยียบไปนำ ไปให้นกให้หนูกินนำ <laughs> งงบ่เห็นทางเลย มันมีทางนะ ไปทางใหม่เลยเด้นี่นะ มันไปทางเก่าได้ ตีนมันอย่างอ่อนแล้วเด้อ ก็มันก็ตีนอ่อนนี่แหละ แต่จะไปคนตัวใกล้พุ้น มันใกล้ไง หิ้วเอา หิ้วใกล้ ไปแน่ ให้กูหิ้วตัวไกล
ทักทายสบายดีกับบรรยากาศ แดดฮ้อนมานี่ โอ้ย บรรยากาศขี้ตั๋วพี่น้องเอ้ย พอตอนเช้าได้เฮ็ดให้เกี่ยว ตอนบ่ายมาก็ฝนคือมื้อวานนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขนข้าวหนีฝน แล้วก็เปียกอีก กองข้าวน่ะเปียกเบิดมื้อวานนี่ เมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืน จักว่าสิว่า มาตอนเช้านี่คือทั้งแดดทั้งลม เฮ็ดให้คนเกี่ยวข้าว เฮ็ดได้ซะ บ่เกี่ยวบัดบ่ได้เนาะ กองข้าวเฮามื้อวานนี่ เอาขึ้นมายังบ่ได้เบิดอยู่พี่น้อง ผู้อยู่นำมันไฮ่นาผู้ โตมัดแล้ววานนี่ก็เอาขึ้นบ่ทัน เพิ่นฮำมื้อวานนี่ ฝนฮำ เปียกเบิดเลย ซุ่มเบิดนี่ นะ ไขก่อนมานี่ วันนี้บ่ได้ยอม มาเอาขึ้นอีกก่อน มามัดมาเอาขึ้นอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มานี่ เปียกเมื่อวานนี่ ป๊าพู้นน่ะ เบิ่งน้ำอังอยู่ โพดโพ บักโม บักแตง โอ้ นำไฮ่นาก็เปื้ออยู่ เอาขึ้นงานหนึ่งมื้อวานนี่ ตัวนี้ก็ทันได้มัดดี เพราะว่ามัดบ่หลายมื้อวานนี่ บรรยากาศนะคือคักแต่ละมื้อแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย ว่าช่วงตอนบ่ายเด้อบาดนี้ เฮ็ดเจ้า ยอม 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 ยอมฝนฟ้าอากาศ ต่างเป็น เฮ็ดหยังกะได้แล่นได้ฮุบได้หอบตลอดนะ น้ำขังอยู่นะ โอ้โห หยังกะ มันบ่มีแดดเนาะ แดดบ่ถืก อยู่ฮ่มจานใหญ่ เปียกไปเลย น้ำหงอยู่นะ เทิงไป เอาน้ำออกมานี่
ไอ้ โอ้ ลึกแท้นี่ โอ้
ไปเอาน้ำออกนี่
ตะ น้ำแช่อยู่นี่เนาะ โอ้ เอาแล้วนี่ พี่ มันเป็นหลุมในบ่อนนี่ เอาโลกขึ้นเทิง เอา น้ำออก น้ำจุดอ่าง ว่าแต่มันบ่แห้งกว่าเนาะ มั่งแล้วบ่เขานี่ พอมัดได้บ่
มัด
บ่มัดได้ ไผมัด โอ้ ตะเนี่ยเนาะ น้ำไหลดิ น้ำใบไม้นี่แหละลงมา น้ำข้างแยงติ ไป อึ๊บ <laughs> ต้องย่อเทิงผู้ใด โอ้ อาบเจ้าของแต่เช้า ก็แห้งเติบว่าวานนี่เนาะ คือไปใช้ เอ้า ปิดมันมาทางนี้วะ ดึงมาทางนี้แล้วลมมาทางนี้ ลมลงมาทางนี้ก็ดึงลงมาทางนี้นะ
เออ ทำไปดีเนาะ มัดหลาย
เอาปิดลงซะ ตากให้มันตากแดดก่อน เพราะว่านี่ซุ่มอยู่ก็พากันเก็บขึ้นมาเลย โอ้โอ้ เฮ้ย ยังดึงลงอยู่ มันลมวานนี่เนาะ มันกะพะเปียกไว้นำนั่นแหละ ข้าวเปียกเบิดแหละ คำบ่ลมฝนตกก็ซื่อไคอยู่นี่ว่า ทั้งลมทั้งหยังวะ น้ำได้เป็นคุติ ตอนเช้าบ่แดดอยู่เนาะ วานนี่ก็แดดอยู่ คือวานมื้อนี้แหละ ตกตอนบ่ายมาแล้ว โอ้ ตะ ลมดึงตารางพุ้น ตกตอนบ่ายมาแล้วก็ครึ้มมาเลย ผึ่งไว้ก่อน ซุ่มเมื่อวานนี่เอาเข้าเลย ยังไปหาแยงหาหยังมาอีกแล้วนี่ ยังบ่ได้นั่นซ้ำ แยงกะกองเบิดเลย สองแถวนี่ก็เบิด มาอีก มาคนตอนแรกนี่บ่ได้มีเด้นี่ เขามันลมเนาะ คันมันลมแล้วมันสิแห้งไวอยู่ ไปเบิ่งอยู่แห้งได้บ่ หมู่มัดเลย หมู่มัดแล้วเฮาก็ไปเบิ่งของเฮาก่อน มันแห้งหรือว่านี่แหละ ถ้ามันแห้งเฮาก็มัดปิดไว้นำ
หมู่ในท้องฟ้านะ คือคัก โอ้ย ยังซุ่มอยู่ติ ยังบ่แห้ง เฮ็ดจั่งใด๋ซะ ใส่ โอ้ ได้อยู่ดอกซ่ำนี้นะ เพื่อเฮามัดก็ว่าสิ
ได้บ่ มัดบ่
หมกมันหนาบัดนั่นอยู่ติ มัดปีนเนาะ มัดแล้วก็ปีนไว้
เผื่อถ้ามันแดดติ
มันแดดก็ได้เอาขึ้น
กะเกียมเอาโต๊ะมัด
เอาแถวนี้บ่ก่อน
เออ แถวนี้แล้วก่อน
ฮะ เอาเป็นงานสิบ่
เกียมมัด เอาแถวนี้
มัด ก่อน พูดได้ซะ พรนั่นก็บ่ได้ ยังบ่ได้ไปเบิ่งเนาะ ตกเป็นพรนะ อย่าว่ามันตก ฝนฮำมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย ขนขึ้นนำก็บ่แล้ว ตัวมัดนะกะ โอ้ย ถ้าเฮ็ดยากเฮ็ดลำบาก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ โพดว่า ลืมเลย ไป สิลงไปมัด ลงไปมัดแหละไป ลงมัดปีนเมี้ยนเล็กๆน้อยๆก็เอาขึ้นรถแหละ เออ เอาขึ้นตามสภาพมันยากอีกแหละ ถุงมันก่อน นี่เปียกเบิดเลยมื้อวานนี่ เอาขึ้นมาก็ปกโมะไว้นี่ คือสิบ่จังได๋แหละ เปียก อันนี้ก็เอาขึ้นมาวานนี่ฝนเลยเด้นี่ บ่ได้กันกอง ไปต่อ มัด ใครแน่ ถ้าว่ามีลมแน่แหละ ลมเป่า เผื่อถ้าฮอดตอนบ่ายก็จะตกมาอีก ไหนก็ได้ โอ้ย โอ้ย ยากเฮ็ดลำบาก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ เฮ็ดทุกข์เฮ็ดยากแล้วยังแล่นนำฟ้านำฝนอีกอยู่ เอาตอกเฮาจะพูดได้เฉย
นี่อันหนึ่ง
เอาตัว เอานี่ก่อนติ ไปไปไป ลงมัดเด้อพี่น้องเอ้ย เบิดผู้ตอกผู้ละกำนี่ก็เจ้าว่าสิเอาบ่ทันอีก จักมื้อวานนี่ก็เบิดตอกผู้ละกำ ขนยังบ่ทัน รถล่ม ไปไป ขึ้นก่อน เมื่อยเมื่อยเมื่อย รถล่มเลยพี่น้องเอ้ย ขับมาดีๆ สงสัยจักรมันสิอันรวมแล้วนี่ <laughs> เบิ่งเนี่ยมืดมาอีกแล้วนะ จักสิทันบ่ทันอันนี้ก็ได้
เอาอยู่ก็ยัง
โอ้ย ตายตายตาย
รถขวบได้แล้วแหละ
ฮะ
จะได้ปะ
สุก สุกนั่นได้ขึ้น อึ๊บ อ่ะ
เอานะ
เอ้ย ข้าวเฮง ข้าวเท่าไหร่เฮง
เฮ็ดบ่ต้องพาวมัน มันจังเสียหลัก
ข้าวเล่นมืดมาอยู่
บ่ทันอีกคือเก่ามื้อนี้นะ นี่แหละก็สิตอนบ่ายคือเก่า
ตอนนี้ก็สิบ่ายแล้ว ยังบ่ได้เลิกบ่ได้ลาอยู่
ย่านว่ามันบ่แล้วอะ ย่านว่ามันเปียก
ฮะ
ย่านว่ามันเปียก
เอาขึ้นเบิดเลย บ่เบิด
เมื่อยเลยเด้
วานนี่ก็มัดไว้ ตอนบ่ายสิมาเอาขึ้น
ทันได้นั่นซ้ำติ
มาแต่ฮอดซ้ำ โอ้ อันนี้ก็บ่เหลืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ มาเลย
มืดไปมืดมาอยู่เนาะ
นาอันยากฟ้ายากฝน
เฮ็ดนาแบบนี้เมื่อย แล่น แล่นนำฟ้านำฝน ให้มันทันเวลาได้จักหน่อย มาได้นี่
มาเลย
มืดมาแล้ว
ฮอดเวลา ฮอดเวลาเพิ่นมาแล้ว
ตอนบ่ายเนาะ มักมาตอนบ่ายเพิ่นนี่
ตรงกันกับเวลาเฮาขึ้นโลด
เฮาว่าสิขึ้นบ่าย เพิ่นมันสิมาบ่ายติ
เวลาเฮาขึ้นลง
ไป แล้วบ่แล้วนะ พักไปแล้ว เมื่อยแฮงใดก็บ่แล้ว ไปเดี๋ยวใช้หลายเติบอยู่ ตามใจเด้อ เฮ็ดหน่อยก็ขึ้น
ขึ้นบ่แบบนี้เลย
พักผ่อนด้วยใช่ไหม เฮ็ดแค่เดียว แล่นเฮ็ดนำ แล่นเฮ็ดนำ จักหน่อยแล่นขึ้น อึ๊บ พอบ่ แถวนี้มาอีกจักสองล้อเนาะ แถวนั้นก็อีกจักสาม เดินทางนะ ห้าพู้นแหละ ทำบ่กลัว พอบ่
สองจุดสามแบบนี้เหรอวะ สาม
สุดท้ายบ่ทันเก่าติ
เดี๋ยวพอได้ล้อ
พรใหญ่เด้ เอาใส่ลำพรก็เต็มบ่
โอ้ย เฮ็ดก็บ่เมื่อยปานใดดอก
ไป ไป ปึ๊บ จังหน่อยอัน รถล้มอีกเด้อ มาขนตัวใกล้พี่แหละฮะ ใกล้เนี่ย อึ๊บ มาแล้วไหม จะเมื่อยปะ โอ้ย พ่อก็ไปยังเฮยเมื่อยแล้วนี่ บ่เบิดกะยาได้เมื่อย ป้านเปียกอยู่หั่นแหละ คันฝนตกก็ได้ ฮึบฮึบ เฮ้ย เกือบ เกือบ
ยากเอาไว้
โอ้ย เอาไว้ เอาไว้ เดี๋ยวล้มคายนะ
ไม่ตายเด้
โอ้ย เมื่อย เมื่อย เมื่อย
แท้นี่
ถึงกินข้าวกินน้ำได้จังลงมาใหม่อีก ที่ว่าสิเอามันเบิด คือสิบ่เบิดหรอก เบิ่งทรงยังหลายเติบน่ะเนาะ
โอ้ย
พุ่นน่ะ ยังหลายเติบอยู่
สิเป็นลมนี่
โอ้ย เที่ยงกว่าแล้วนี่ เดี๋ยวอัน ว่าสิสี่ห้าโลว่ะ สี่ห้าโลได้เลย ยังหลายซ้ำน่ะ เขาจุกๆ อยู่ โอ้ย พักผ่อนก่อน เปียกโฮมใหม่แต่อันวานนี่ก็ทันได้ขนอยู่ติ
สร้างเป็น
เปียกเลยเลย ฮอดยามบ่ายแล้วมาโลด มืดมาแล้ว สิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เลี้ยวก็บ่เลี้ยวนะ ว่าเมื่อยตายแท้นี่กะ หมอยลง
โอ้ เมื่อยนะ ไปไปไป ฝนขึ้นไว้แล้วปิดบาดนี่